วันนี้มีประเด็นหนึ่งที่ต้องตามกัน เพราะว่าวันนี้คุณทักษิณค่ะ
อ่า
วันนี้คุณทักษิณเนี่ยจะไปในฐานะผู้ช่วยหาเสียงใช่ไหมวันนี้ก็จะไปช่วยผู้สมัครนายกอบจ.ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยหาเสียง แล้ววันนี้ก็จะขึ้นเวที3เวที
ค่ะ อืมหืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหต้องรอตามเลยสำหรับท่าทีของคุณทักษิณนะว่าจะยังคงดุดันเหมือนเดิมไหมแล้วก็ยังจะพูดประเด็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลหรือว่านโยบายส่วนกลางอีกหรือเปล่าหลังจากที่ประธานกกต.ก็เตือนแล้วทางพรรคเพื่อไทยเองก็ให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไปสะกิดเตือนคุณทักษิณเนี่ย
อ่า
วันนี้รอดูเลยเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยวันนี้นะนอกเหนือจากจะขึ้น3เวทีแล้วเนี่ยคือช่วงอาทิตย์เนี้ย18ยาวไปจนถึง20เนี่ย คือคุณทักษิณเนี่ยจะไปพื้นที่จังหวัด ทางด้านภาคอีสานเนี่ยอุ้ยหลายจังหวัดเลยเริ่มที่นครพนมก่อนใช่ไหมแล้วก็จะไปต่อที่บึงกาฬหนองคายมหาสารคามศรีสะเกษ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วว่ากันว่านะเนี่ยมีคิวที่เป็นปฏิทินออกมาเนี่ยเห็นว่าวันที่29ค่ะคุณทักษิณจะกลับไปที่เชียงรายอีกครั้งหนึ่ง
โอ้
ไปช่วยภรรยาคุณยงยุติยภัยรัตน์เนี่ยคุณสลักจิตเนี่ยหาเสียงอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าที่พื้นที่เชียงรายเนี่ยต้องมีอะไรแล้วล่ะถึงได้เรียกใช้บริการคุณทักษิณอีกรอบหนึ่งอ่ะเป็นรอบที่2
อืม อืม <laughs> เออใส่มีสัญญาณมาว่าเอ๊ะกำลังถูกรุกหนักอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะพี่เด้งอืม
แสดงว่าในพื้นที่เชียงรายเนี่ยต้องดุเดือดแน่ๆอ่ะ
ใช่แล้วก็คาดการณ์นะพี่ว่าคุณทักษิณเนี่ยอาจจะเบาลงนิดนึงในแง่ถ้าเราฟังจากที่แกไปขึ้นเวทีข่าวหุ้นแล้วก็มีการเหมือนกับยื่นไมตรีใช่ไหมบอกว่าเออมากินข้าวกินไวน์คุยกันก็ได้เลี้ยงไวน์
นี่ ยื่นไมตรีที่ว่าเนี่ยเคยยื่นแล้ว
เออ อ่า
เคยพูดแล้วที่จังหวัดอะไรสักจังหวัดหนึ่งเนี่ยตอนไปช่วยหาเสียงนี่แหละ
ใช่ เออแต่นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะวันนี้จะสำทับแบบเข้มข้นเหมือนเดิมหรือว่าจะรักษาระดับให้อ่อนๆลงแบบนี้หรือเปล่านะพี่เด้งอืม
วันนั้นชวนกินไวน์เพราะว่ากินไวน์ทั้งงานมั้งหน้าแดงก่ำเลยที่เขาเมากันเนี่ย
<laughs> พี่แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้มั้งที่ร้อยเอกธรรมนัสไป ลงพื้นที่ช่วยหาเสียงไม่รู้ที่จังหวัดอะไรแล้วร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็ขนานนามตัวเองว่าเป็นสทรสอง
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือคุณทักษิณเนี่ยประกาศตัวอยู่แล้วว่าเป็นสทรใช่ไหม
เป็นสทร
แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นสทรหนึ่งแต่พอร้อยเอกธรรมนัสขึ้นเวทีพบปะชาวบ้านอ่ะแล้วก็บอกเลยว่าพูดเป็นภาษาคำเมืองว่าผมจะเป็นสทรแต่จะเป็นสทรสองก็คือคุณทักษิณเนี่ยเป็นสทรหนึ่งผมเนี่ยเป็นสทรสองทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนและการทำให้ประเทศดีขึ้นผมมีเหมือนกับว่ามีสิทธิ์ที่จะสทรทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ด้วยนะโอ้โหนี่
นี่แสดงถึงความใกล้ชิดไงโอ้โหนี่แสดงถึงความใกล้ชิดมากๆนะคือเป็นสทร2เลยอะคือถ้าเป็นคนอื่นคงไม่มีใครกล้าใช้คำคำนี้
ใช่ ใช่ ใช่พี่โหมันเป็นแล้วมันเป็นเหมือนอะไรที่มันแบบไม่มี ไม่มีขอบเขตนะพี่ก็คือว่า
อืม
คือคุณทักษิณก็ ไม่ได้ชัดเจนว่าอยู่
อืม
พรรคเพื่อไทยแต่แล้วคุณร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยก็คืออยู่พรรคกล้าธรรมแต่ว่าก็เหมือนแบบอยู่นอกกรอบของพรรคไงคือเช่นคุณทักษิณก็มาเรียกว่าอะไรเหมือนมีอาณาจักร
อืม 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 อืม
เหมือนมีอาณาจักรใหม่ของคนที่อยู่นอกระบบระเบียบของพรรคอ่ะใช่ไหม
เขาเรียกว่ามีอำนาจเต็มว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วก็แบบโหนี่คือมันก็เป็นการสะท้อนถึงความเป็นทีมนะคือประกาศเป็นเหมือนทีมเลยว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คือเหมือนประกาศตัวเองว่าเป็นเหมือนเป็นมือขวาของคุณทักษิณประมาณนั้นนะจากสทร1กับสทร2เนี่ยนะฮะโอ้โหอันนี้เนี่ยเชื่อได้เลยว่าเดี๋ยวคงจะมีปฏิบัติการใดๆพอสมควร
อืม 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 นี่ นี่เขาเรียกว่าออกมาแข่งกับสรหนึ่งเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่แค่คือเราก็ไม่รู้นะว่าคุณทักษิณเนี่ยตอนที่คิดว่า
อืม ตั้งใจหรือเปล่าไง
พี่
เออสทรหนึ่งเนี่ยไปมาคือใหญ่กว่าสรหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรป่ะคือตอนที่คุณทักษิณประกาศสทรเนี่ยคนอาจจะบอกตัวคุณทักษิณอาจจะบอกว่าสทรขออนุญาตว่าเสือกทุกเรื่องใช่ไหมแต่มันก็พ้องมากับสรไง
อืม อืม อืม
ใช่ไหมพี่จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเราเรียกว่าเป็นสรศูนย์
อืม
ที่นักข่าวเราเคยเรียกว่าสรศูนย์เชื่อได้ว่าคุณทักษิณเองก็คงรู้แล้วก็คง
อืม
อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราจะใช้อะไรดีนะซึ่ง
อืม
สทรถ้าเอาทอทหารออกเนี่ย <laughs> ก็เหมือนสรนะสรเนี่ยเป็นรหัส
ก็เหมือนสรหนึ่ง <chuckles>
ใช่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราเนี่ยก็จะสรก็คือเป็นตัวย่อของสำนักนายกรัฐมนตรีถ้าสร1ก็คือนายกรัฐมนตรีสร2ก็คือนายรองนายกนะพี่แดง
อืม รองนายก รองนายกอันดับสองก็คือคุณภูมิธรรมอ่ะ
ใช่แล้วก็เทียบเหมือนรองนายกฝ่ายความมั่นคงด้วยนะแล้วยิ่งแม้ว่าคุณภูมิธรรมเนี่ยจะเคยเมื่อวันก่อนที่คุณภูมิธรรมจะบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีหรอกเรื่องกระแสข่าวที่ว่าคุณร้อยเอกธรรมนัสจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหากมีการปรับคณะรัฐมนตรีในอนาคตเนี่ยแต่ว่ากระแสข่าวนี้มันก็ยังคงอยู่แล้วก็บทบาทของร้อยเอกธรรมนัสแม้ว่าจะลาออกจากกองทัพมานานแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนที่มียศ
อืม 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 อืม
ถ้าอยู่ในฝ่ายการเมืองเนี่ยก็มีคนที่เป็นทหารเก่าและมีบารมีแบบนี้ก็มีไม่กี่คนนะพี่เด้ง
อืม อืม ใช่ คือร้อยเอกที่กล้าห้ำหั่นกับในพลระดับพลเอกอะซึ่งมีอำนาจเต็มอะ
<laughs>
ไม่ค่อยปรากฏนะ
เออ
ที่ผ่านมามีมะในกองทัพอะ
นั่นแหละแต่ หมายถึงกับอะไรฝ่ายการเมืองเหรอ
ในกรณีแบบเนี้ยคือร้อยเอกอะที่กล้าสู้กันกับนายทหารระดับพลเอกอะ
อ๋อคือต้องลาออกไปแล้วพี่เช่นร้อยเอกทรงกรด
อืม <chuckles>
ร้อยเอกทรงกรดคือจะต้องเป็นคนที่เขาเรียกอะไรนะออกนอกกองทัพไปแล้วแล้วก็อาจจะอยู่สายการเมืองแต่อย่างร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยโหถือว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่เฟื่องฟูมาก
อืม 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 ไม่แต่ว่าคือกล้าสู้แล้วหมายถึงว่า แล้วประสบความสำเร็จอะ
ใช่ก็ยังไม่มีไงมีใครอ่ะ
เออก็มีร้อยเอกธรรมนัสคนเดียวนะ
แล้วก็มีพันตรีสนั่นขจรประสาท <laughs> โอ้คนละยุคกันเลยอ่ะ
อืม อืม
แต่เรียกได้ว่านะแต่ยังไงก็ตามคุณภูมิธรรมเท่าที่เคยคุยวันก่อนเนี่ยเขาก็ดูว่าเขาไม่ได้หวาดระแวงร้อยเอกธรรมนัสหรือว่าคิดว่าจะมาจริงนะเขา
อืม
แล้วเขาก็พูดในทำนองที่ว่าโอ้เขากับร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยคือสนิทสนมอ่ะมีอะไรคุยกันเพราะว่า
อืม อืม
คือแน่นอนว่าเมื่อร้อยเอกธรรมนัสเป็นเสมือนมือขวา ข้างหนึ่งคุณทักษิณอาจจะมีมือขวาหลายมือ
อืม อืม
ก็ต้องเรียกได้ว่าอยู่ในทีมเดียวกันแต่ว่าดูคุณภูมิธรรมค่อนข้างมั่นใจนะว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีกลาโหมแบบเนี้ยไปอีกยาวเลยนะฮะแต่ว่าสถานการณ์ในอนาคตมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่ามันก็ต้องดูเรื่องคุณสมบัติด้วยใช่ไหมพี่เด้งว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะกลับมาสู่การเป็นคณะรัฐมนตรีได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่เด้ง
อืม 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 นอกจากแก้รัฐธรรมนูญนั่นแหละแต่ว่าถึงแม้ว่าอะเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันจะเหนียวแน่นไงแต่ว่าความเป็นมือขวาและความเป็น
ใช่อาสอน
คนใกล้ชิดน่ะ คือตอนนี้คุณภูมิธรรมอ่ะไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะผัดเอา
คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะคือมาวันนี้คือคุณภูมิธรรมอ่ะโดนร้อยเอกธรรมนัสแย่งไปเรียบร้อยแล้วอะ
<laughs> แหมเขาก็เรียกได้ว่านะคุณทักษิณอาจจะมีหลายหัวใจมีหลายห้องไงอาจจะแบ่งให้หัวใจมี4ห้องใช่ไหมห้องบนซ้ายให้ลูกสาวคุณนุ้งอิงจริงๆน่าจะทุกห้องแหละแต่ว่า
อืม <chuckles> อืม
อาจจะแบ่งให้คุณภูมิธรรมให้คุณร้อยเอกธรรมนัสหรืออะไรแบบนี้
อืม
ต้องรักหลายคนก็เรียกว่าอะไรนะต้องบริหารจัดการได้เดี๋ยวจะเกิดการอาการน้อยใจกันเกิดขึ้นนะพี่แดง
อืมอืม
นั่นแหละ
อ่ะแต่ว่าตลอดสัปดาห์นี้นะถ้าจะว่าไปแล้วอ่ะประเด็นที่ดูจะฮอตมากที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นเรื่องที่ครม.เนี่ยให้ความเห็นชอบร่างกฎหมาย Entertainment Complex กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องอัลพายคือเรื่องอัลพายเนี่ยมันเป็นประเด็นเพราะว่าทางสำนักข่าวอิสลามนั่นแหละที่มีการนำเสนอข่าวว่าคุณชาดาไทเศษเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยอยู่ดีๆมีการทิ้งทวนโอ้ยไปเซ็นโดยที่ไม่ได้รู้กันเลยเนาะไม่ได้เป็นข่าวกันเลยแล้วอยู่ดีปรากฏเป็นข่าวกันออกมา
ใช่ ใช่ไม่ระแคะระคายเลยจน
อืม
นักข่าวเนี่ยนักข่าวที่เขาดูตามเรื่องนี้เขาบอกเอ้ยคือมันจะมีแบบพวกนักข่าวที่สนิทกับสายพรรคเพื่อไทยสนิทกับคุณชาดาไงว่าเฮ้ยทำไมแบบไม่ระแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนเลยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม อืมอืมอืมโอ้แล้วเรื่องเนี้ยคือมันมากอะมันตรงอะไรคือ ทางสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาออกมาพอเสนอข่าวเรื่องคุณชาดาเนี่ยมีการเซ็นทิ้งทวนใช่ไหมเพื่อเพิกถอนน่ะไอ้ที่ดินไอ้กรรมสิทธิ์ของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยให้กลับคืนเป็นที่ธรณีสงฆ์อะแล้วปรากฏว่าพอวันถัดมา
ค่ะ
อธิบดีกรมที่ดินออกมาโต้
อืม
บอกว่าไม่จริงไม่มีแล้วก็อำนาจเนี่ยการเซ็นเนี่ยอยู่ที่รองปลัดกระทรวงมหาดไทยปรากฏว่าในวันเดียวกันเนี่ยสำนักข่าวอิสรานะโอ้โห
อืม
ออกมาโต้อธิบดีกรมที่ดินน่ะเขาโต้ด้วยไงรู้ไหมโต้ข้อมูลน่ะไล่ไทม์ไลน์อ่ะมาตั้งแต่ตอนคุณยงยุทธ
อืม อืม
วิชัยดิษฐ์น่ะ
อืม
รองปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยสมัยนั้นที่ลงนามแล้วไล่มาจนถึงปัจจุบันแล้วไปสัมภาษณ์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
อ่า
คุณอะไรนะชำนาญวิทย์เลยเนี่ย แล้วออกมายืนยันเลยว่าคือคุณชาดาเนี่ยเซ็นและลงนามแล้วจริงๆโอ้โห
อืม อืม
คืออธิบดีกรมที่ดินแล้วก็กรมที่ดินตอนหลังเนี่ยต้องออกแถลงการเลยอ่ะ
อืม อืม
คือเรื่องเนี้ยโหกลายเป็นประเด็นแบบ คือฮอตมากสำหรับในสัปดาห์นี้แล้วก็เชื่อได้ว่าโอ้โหเรื่องนี้ มันจะส่งผลไม่น้อยอ่ะเดี๋ยวได้ตามรายละเอียด่กันและอีกเรื่องนึง
ใช อืม คือ
ก็คือเรื่องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไง
ที่บอกจะไปยื่นฟ้องใช่ไหมพี่
แล้วไปยื่นแล้ว
อืม อ่า
ไปยื่นกับศาลฎีกาแล้วเกี่ยวกับปมประเด็นชั้น14นี่แหละและปรากฏว่าวันจันทร์หน้านี้ค่ะวันที่27เนี่ยศาลฎีกาเนี่ยจะออกมา
อืม
พิจารณาประกาศว่าจะรับไม่รับอ่ะ ประกาศว่าจะรับไม่รับเนี่ยคำร้องของคุณชาญชัยเอาไว้พิจารณาไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เร็ว เป็นไปอย่างที่เคยคุยกับคุณชาญชัยที่บอกไว้เลยบอกว่าเรื่องนี้จะเร็วในส่วนของศาลฎีกาแต่ว่าจะต้องเขียนนะไอ้คำร้องให้มันละเอียดไงเพื่อไม่ให้เกิดช่องแบบปัญหาให้กลายเป็นเรื่องที่ทางศาลฎีกาเนี่ย
ค่ะ อ่า
โยนเรื่องทิ้งอ่ะเหมือนกับครั้งก่อนที่ผ่านมาที่คุณชาญชัยเคยยื่นไปแล้ว 3ครั้ง
อ๋อใช่ใช่อืม
แต่ว่ามันเร็วไงคุณชาญชัยบอกเลยว่าจำได้ว่าคือที่ไปยื่นเนี่ยศาลฎีกาบอกให้รอก่อนอย่าเพิ่งกลับ
ใช่
แล้วก็ออกมาชี้เลยว่ารับไม่รับแล้วก็ไม่รับไปแต่ว่าคือศาลฎีกาก็จะเขียนแบบรายละเอียดลงเอาไว้ด้วยไงว่าไม่รับด้วยเหตุอะไรอะไรยังไงเพราะนั้นมันก็เนี่ยเป็นที่มาที่ทำให้คุณชาญชัยออกมายื่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม อ๋อใช่เพราะว่าคำร้องเนี่ยสำคัญนะ <laughs>
อืม อื ม
คำร้องมันจะครอบคลุมไหมมันจะใช่อำนาจไหมอะไรเนี่ยโอ้โหก็ต้องคนเขียนคำร้องต้องแบบรอบคอบเลยทีเดียวไม่ให้มีช่องโหว่นะพี่เด้งอืม
อืม อืม เนี่ย3ประเด็นนี้แหละมันจะเป็น3ประเด็นที่สำคัญแล้วก็เป็นไฮไลท์ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็เชื่อแน่ว่าเรื่องเนี้ยทั้ง3เรื่องเนี่ยมันจะเดินต่อสำหรับในสัปดาห์หน้าด้วย
ใช่เพราะว่าดูแล้วมันก็มีอะไรแปลกๆอยู่นะเรื่องเขากระโดงเรื่องเอาพายเรื่อง
อืม อืม อืม
ขัดพรบ
อืม
Entertainment Complex มันเหมือนมีการงัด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 หรือต่อรองอะไรกันอยู่นะระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยหรือจะ
อืม
อะไรกันเนี่ยมันดู
อืม
มันต้องมีอะไรเนี่ยแน่นอนนะพี่เด้งอืม
อืม อืม